อย่าดื้อนะลูก
ครับแม่
แม่รักลูกนะ
ผมก็รักแม่ครับ
สิงโตเป็นไงบ้างชมขอคุยสิงโตหน่อย
สิงโตกำลังสนุกเลย เล่นบอลอยู่หลังบ้านน่ะ แล้วเนี่ยใกล้จะสิ้นเดือนแล้วอ่ะ ยังไงอย่าลืมโอนค่าข้าวสิงโตมานะ
สิงโต แม่ไม่ทิ้งหนูนะลูก แม่แค่ไปทำงานต่างจังหวัดแป๊บเดียวนะ อยู่กับป้าพึ่งไปก่อนนะ
ครับแม่ แต่แม่ไม่ไปไม่ได้หรอครับ
เราคุยกันแล้วนะสิงโต
ครับ
เห็นไหมลูก บ้านป้าพึ่งเขาก็ใหญ่โต ลุงโบ๊ทเขาก็ใจดี แม่ว่าน่าจะสบายกว่าอยู่กับแม่อีกนะ
ครับแม่
อย่าดื้อนะลูก
ครับแม่
แม่รักลูกนะ
ผมก็รักแม่ครับ
ไปเราไปหาป้าพึ่งกัน
ครับ
อ่ะมาเข้ามาก่อนลูก นั่งเลย
ยังไงชมฝากสิงโตด้วยนะพี่พึ่ง
ไม่ต้องห่วงนะชม ถึงฉันจะเป็นแค่พี่สะใภ้ฉันก็รักแกเหมือนน้องนะ สิงโตฉันก็รักเหมือนลูกนั่นแหละ เอาน่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจะดูแลสิงโตให้เป็นอย่างดีเลย
อ่ะพี่ถือว่าเป็นค่าขนมของสิงโตนะ
เอ้ยไม่ต้องหรอก
เอาไปเถอะพี่
โอ้ยหลานคนเดียวพี่ดูแลได้
ยังไงชมฝากลูกด้วยนะ
อืมอืม
งั้นชมไปก่อนนะ
อืม
เป็นเด็กดีนะลูก
ครับแม่
เดินทางดีๆนะไปพี่ไปส่ง
ขอบคุณมากนะพี่
จ้า เดินทางดีๆล่ะ
ค่ะ
5,000สบาย สิงโต ทำไมไม่เอากระเป๋าไปเก็บล่ะ ไม่ใช่มานั่งนั่งนอนนอนๆอยู่เนี่ยต้องช่วยกันทำงานบ้านนะ
อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยกินข้าวมาหรือยัง
ยังครับ
เออดีเลย มีร้านข้าวอยู่หน้าหมู่บ้านน่ะ กินเสร็จแล้วอะค่ะกลับแวะเซเว่นให้ป้าด้วยนะ เดี๋ยวจดให้ว่าจะเอาอะไรมั่ง
อ๋อ ได้ครับงั้นผมขอตัวเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะครับ
อ่ะเร็วๆล่ะ
เออคุณป้าเอาอะไรบ้างครับ
อ่ะมาพอดี เดี๋ยวนะ จดให้เสร็จแล้วอันเนี้ยรายการที่จดซื้อตามเนี้ยแล้วอย่าซื้อนอกเหนือจากที่สั่งล่ะ แล้วเอาใบเสร็จมาให้ดูด้วยนะอย่างงุบงิบ
โอเคครับ
ไป
ได้ครับ
อ้าวยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย
อ๋อ ผมหาร่มมาครับ พอดีว่าแดดมันร้อนนะครับ
โอ้ยไม่ต้องใช้หรอกร่มอ่ะของป้าจดไปให้ตั้งหลายอย่างถ้ากางร่มไปด้วยถือของไปด้วยแล้วจะพอถือเหรอมือสองมือเนี่ย ถือไม่หมดหรอกไป
เออ
เอ้าไปได้แล้ว
เออได้ครับ
โอ้ช้าจัง เอ้ย ตังเหลือตั้งเยอะสั่งอะไรแพงๆมากินดีกว่า อ้าวเอาไปไว้ในครัวสิ
โอเคครับคุณป้า
โอ้ กินอะไรดี เค้ก After You อยากกินมานานแล้ว อร่อยอ่ะ เอ้ามองอะไรอยู่อ่ะป่านนี้ยังตากผ้าไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้ยจะตากทันแดดไหมเนี่ยป่านนี้แดดหมดแล้วมั้ง เอ้าจะทันแดดไหมนะยังยืนมองอยู่อีกไป
ครับ
โอ้ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่พึ่ง สิงโตเป็นไงบ้างชมขอคุยกับสิงโตหน่อย
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกสิงโตกำลังสนุกเลยเล่นบอลอยู่หลังบ้านน่ะ แล้วเนี่ยใกล้จะสิ้นเดือนแล้วอ่ะยังไงอย่าลืมโอนค่าข้าวสิงโตมานะ
ค่ะพี่ ยังไงให้สิงโตโทรกลับหาชมหน่อยนะคะ พอดีชมมีเรื่องจะบอกเขา
เดี๋ยวพี่บอกสิงโตให้นะนี่แล้วอย่าลืมเรื่องเงินพี่ล่ะ จ้าแค่นี้นะจ๊ะ
สิงโตเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ วันนี้แม่มาเซอร์ไพรส์ลูกต้องดีใจแน่เลย ประตูบ้านไม่ได้ปิด
โอ้ยบอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยว่าล้างให้สะอาดแล้วก็ทำเร็วๆด้วยบ้านยังไม่ได้ถูเลยนะเนี่ย
แต่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ขอผมกินข้าวก่อนได้ไหมครับ
ยังทำงานไม่เสร็จเลยจะกินได้ยังไงเร็วๆด้วย ทำให้เสร็จก่อน
ครับ
สอนกี่ครั้งแล้วบอกว่าล้างจานล้างให้สะอาดใส่น้ำยาล้างจานเข้าไปเยอะๆทำไม่เสร็จไม่ต้องกินข้าวเลยนะ เร็วๆ
เดี๋ยวโทรกลับ
อ้าวชม แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ดูสิงโตสิขยันขยันชอบล้างจาน
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะพี่พึ่ง เสียแรงนะคะที่ชมไว้ใจ สิงโตมาหาแม่มา ไปกลับบ้านแล้วลูก
ครับแม่
เดี๋ยวก่อนชม
ทำไมคะพี่พึ่งชมก็ส่งเงินให้ไม่เคยขาด ทำไมถึงทำกับหลานตัวเองแบบนี้นะคะให้ช่วยงานเนี่ยยังพอไหว แต่ถึงกลับมาให้กินข้าวเลยเนี่ยไม่ไหวนะคะพี่พึ่ง ลูกคนนะไม่ใช่ลูกนกลูกกา ทำไมพี่ถึงใจดำขนาดนี้
อ้าวชม มาตอนไหนเนี่ย
เพิ่งมาถึงสักพักค่ะ
อ้าวเหรอไม่บอกพี่ก่อนพี่จะได้พี่พึ่งอ่ะเตรียมข้าวเผื่อ
ไม่เป็นไรค่ะพี่โบ๊ท วันนี้ชมจำรับสิงโตกลับ แล้วชมก็จะมาบอกพี่ว่าวันนี้ ชมตั้งใจจะยกหนี้ทั้งหมดให้พี่เพื่อตอบแทนที่พี่ดูแลหลานให้ แต่ชมไม่คิดเลยนะ ว่าชมคิดผิด ที่ฝากลูกไว้ที่บ้านพี่
อ้าวทำไมล่ะชม
อ้าวเอาไปไว้ในครัวสิ
โอเคครับคุณป้า
โอ้ยบอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยว่าล้างให้สะอาดแล้วก็ทำเร็วๆด้วยบ้านยังไม่ได้ถูเลยนะเนี่ย โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกสิงโตกำลังสนุกเลยเล่นบอลอยู่หลังบ้านน่ะ
ที่ชมพูดมาจริงเหรอพึ่ง
เออ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบเนี้ยเธอรู้ไหมเงินที่ฉันยืมชมมาเนี่ยก็เอามาใช้หนี้เธอทั้งหมดนี่แหละ
ใช้หนี้อะไร
ก็หนี้เธอทั้งนั้นแหละที่เอามาซื้อของแบรนด์นงแบรนด์เนมซื้อนู่นซื้อนี่ หนี้ที่เธอสร้างมาเธอก็คุยกับชมเองแล้วกัน
เออ ชมพี่ขอโทษ
ยังไงสิ้นเดือนนี้เคลียร์หนี้ให้หมดด้วยนะคะพี่พึ่ง สิงโตไปเก็บเสื้อผ้ากัน
ครับแม่
เออเดี๋ยวก่อนสิชม
พี่โบ๊ทชมไปก่อนนะคะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนชมยกหนี้ให้พี่ด้วยนะชม อุ้ยทำไงอะ